ก่อนนอน อย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากขอเป็นกำลังใจ ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาบางทีก็มีผิดบ้างมีถูกบ้างไม่เว้นแต่ ทางโลกทางธรรม ผิดแล้วรู้จักแก้ไข ผิดแล้วรู้จักสำนึก ผิดแล้วกลับตัวกลับใจกลับหัวกลับหางกลับร้ายให้เป็นดีแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช้ปัญหาให้เป็น ปัญญา เราควรเตรียมเสบียงอริยทรัพย์ ควรทำก่อนตาย ก็คือการให้ทานการแบ่งปัน การเสียสละ การให้ทานจะสมานประสานมิตร ทุกทั่วทิศสารพัดตัดปัญหา การให้ข้าวให้น้ำและให้ยา คนทั่วล่า สรรเสริญเจริญพร การให้การแบ่งปันกัน เสียสละ ให้เรานี้มีความสุข มีความ เย็นจิตเย็นใจชีวิตของเราสั้นเหลือเกินโยม บางคนผูกศัตรู อยู่ด้วยกัน มีกระทบกระทั่ง มีปัญหาอุปสรรคก็ แผ่เมตตา ให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้ ด้วยจิตอนุเคราะห์ให้ด้วยจิตเมตตา ให้ความรู้ การ ให้วิทยาทานการให้ธรรมะ เป็นทางแห่ง ทางอมตะทางแห่งปัญญาเหมือนญาติธรรม ได้ฟังธรรมะค่ำคืนนี้ เกิดความสงบเกิดความเย็นจิตเย็นใจได้ปัญญาเพิ่มพูน ได้วิจัยเรื่องเก่า ได้พัฒนาความคิดได้ฟังเรื่องไม่เคยฟังมาก่อน เรื่องที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดขึ้นจริงๆธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนให้ดับทุกข์โยม สอนให้มีปัญญา ใช้ชีวิตด้วย ความไม่ประมาท ถ้าทางฆราวาสญาติโยมพระพุทธเจ้า ให้รู้จัก ขยันหาอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาอย่าเสียวนาคนชั่ว อย่ามั่วบายมุข นี่ก็คือมงคลธรรม มงคลชีวิต มีปัญหาอุปสรรค มีมลภาวะทางจิตใจก็ที่พึ่งอันสูงสุดไม่มีก็คือธรรมะรักษาใจโยม ใจของเราอบอุ่น บางคนจิตใจเศร้าหมองบางคนน้อยอกน้อยใจ เรื่องไม่พอเรื่องเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่บางคนขาดสติบางคนเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง บางคนคิดมากบางคนคิดปรุงแต่งบางคนจิตใจเศร้าหมอง เพราะขาดที่พึ่ง ขาดธรรมะเมื่อเราได้ฟังธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าดีเหลือเกิน เป็นสัจธรรมเป็น ความสุขทางใจผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลก คือ สร้างบุญสร้างกุศลปัญญาปารมีสัมปันโน นะคุณโยมแม่นีพุ่มสงวนจากสุพรรณบุรีติดตามมาสองปีกว่าแล้วคุณโยมแม่พัน จันมณีเนาะบางคนอาจจะ มีปัญหาชีวิตชีวิตขึ้นขึ้นลงลงหรือบางคนเจริญแล้วบางคนอยู่ในธรรมจริงๆเนาะคุณโยมแม่ช่อ บางพื้นที่บอกว่าฝนตกก็ไม่เป็นไรโยมนะถ้าสะดวกก็ฟังถ้าไม่สะดวกก็ฟังย้อนหลังได้เนาะ ธรรมะรักษาใจนี้มุ่งเน้นให้ สมาชิกรายการมีสติมีปัญญาสุขสุขทุกทุกเป็นฝาแฝดกัน สุขบ้างทุกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่จะเป็นมิตรแท้มิตรที่จริงใจก็คือบุญกุศลคุณงามความดีเราฟังธรรม จิตใจของเราจะละเอียดขึ้นอู้ในสมัยพุทธกาลนะโยม ฟังน้ำตาไหลฟังแล้วบรรลุธรรมเลยนะ โอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แจ่มแจ้งจูงใจอาจหาญแก้วกล้า คนที่ทุกขตะคน โลกกลากโลกเกลื่อนคน มีกรรมคนมีความทุกข์กายทุกข์ใจพระพุทธเจ้าก็ โปรดจน บรรลุธรรม โสเภณีหรือ คนที่มืดมิดไปหมดยังกลับตัวกลับใจ ญาติธรรมก็เหมือนกันที่ มีความอิ่มอกอิ่มใจมีความศรัทธาชาวพุทธเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ ขอให้เจอพระดีๆขอให้เจอคนดีๆขอให้สุขภาพร่างกายที่ดีครอบครัวที่ดี นี่แหละความสุขในปัจจุบันสร้างประโยชน์ไว้ สิ่งที่จะติดตามตามติดมิตรแท้มิตรที่จริงใจก็คือบุญกุศลคุณงามความดี ทรัพย์สมบัติส่งเราได้แค่ โรงพยาบาล ถามว่าเงินทองสำคัญไหม เราใช้ให้มีประโยชน์ก็เหมือนดาบสองคมเราใช้ไม่มีประโยชน์ก็ ไม่ต่างอะไรในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐี ที่ประมาทเลินเล่อ ใช้ชีวิต ด้วยอวิชชาความไม่รู้ ไม่เคยฝังทรัพย์ไว้ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล กาละตายไปแล้วก็ไปเป็นจระเข้ ไปเป็น สุนัขก็เยอะแยะไปเป็นผู้มาตังไม่มีสถานที่ใดปราศจากความตายทุกคนตายแน่ จะช้าหรือเร็ว ความตายใกล้เราทุกขณะ มิตรที่จริงใจ ก็คือลมหายใจโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านมีความสุขมีกำลังใจนะโยมเด้อคุณโยมเพ็ญศรี ทุกคนทุกท่านนี้ติดตามตั้งแต่ มีหกเจ็ดคนนะคุณโยมเป็นสีก็ยังเสมอต้นเสมอใจดีวันที่สี่ที่ห้าก็ไปวัดกลางพระอารามหลวงแล้วก็ มีโยมจาก บำรุงโรงเรียนบำรุงโรงเรียนจีนโรงเรียนที่เจริญเขาก็ ไว้วางใจพระลูกพระหลาน อบรมคุณธรรมจริยธรรมเทศปุจฉาวิสัชนา ก็ตามงานได้หมดโยมเนาะ ถือว่า ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาไปญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขอให้มีความสุขนะโยมเนอะ บางทีบางครั้งอาจจะกระทบกิเลสก็มุ่งเน้นให้ปัญญาโยม เขาให้สอนโยมเอาหลักธรรมคำสั่งสอน ให้ญาติโยมมีสติมีปัญญาไม่ใช่สอนให้โยมหลงทางเป็นบาปนะโยม สอนโยมคือ ศีล สมาธิปัญญาอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐนี่มาทั้งสามีภรรยาเลยเนาะ ญาณิสา เรา เก้าโยม คุณของพระธรรมมีอยู่หก คุณสมบัติของพระก็คือมีศีลนะโยม ถ้าไม่มีศีลไม่ต่างอะไรกับโยม หรือหนักกว่าโยมอีกก็ยิ่งมี นะก็เพื่อให้